สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมปี หกหก เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก สี่ กับ เจ็ด สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า จับคู่ก็ สามหก หกสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก นะคะ เจ็ดหกเก้า สามสี่เจ็ด สามแปดหก แปดหกเจ็ด นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเฉพาะกิจ หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์สี่ สี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ สามเจ็ดศูนย์ นะคะ จับคู่ก็ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะ ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ อันนี้สำหรับลาวเฉพาะกิจนะคะ อันนี้ลาวสามัคคี อันนี้ลาวสามัคคี อันนี้เฉพาะกิจอย่างน้อยๆก็ต้องมีเจ็ดนะ ทั้งสองแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ